3 เรื่องนะที่สำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดหลังเนี่ยที่ไม่ควรจะทำเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดทำก็จะทำให้มีอาการปวดหลังเนี่ยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคนจะเป็นคนปกติหรือว่าคนที่มีอาการปวดหลังแล้วก็ตามเนาะ อันที่1สำคัญที่สุดเลยคือห้ามไปนั่งกับพื้นนะนั่งคุกเข่าขัดสมาธิเพียบหรือว่านั่งกับพื้นเนี่ยหรือว่าบางคนเนี่ยชอบไปนั่งเก้าอี้ต่ำๆเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยลงตรงบริเวณข้อต่อ L45 กับ L5 S1 ตรงเนี้ย2ข้อตรงเนี้ยเยอะมันก็เลยทำให้เกิดข้อต่อเนี่ยมีการอักเสบมาก พออักเสบมากมีทำให้มีการปวดเนี่ยมากขึ้น อันที่2ก็คือห้ามไปก้มยกของหนัก เพราะการก้มยกไปยกมาเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำหนักเนี่ยไปลงตรงบริเวณกระดูกสันหลังเนี่ยเยอะ ถ้าเกิดยกไม่ถูกวิธีนะบางทีไปก้มแบบนี้เลย ก้มแบบนี้ก็จะมีปัญหาได้ แต่ถ้าเกิดบางคนยกไม่หนักมากก็นั่งย่อลงไปแบบนี้ อันที่3สำคัญที่สุดเลยคือห้ามไปนอนคว่ำเวลานอนคว่ำหลังมันแอ่นเยอะเนี่ย มันทำให้กดทับเส้นประสาทตรงรูนี้ พอกดเส้นประสาทตรงรูนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีปวดมีชามากขึ้นในท่านอนคว่ำ